สวัสดีครับ คลิปนี้มาเสริมเล็กน้อยเกี่ยวกับเครื่องบันทึก NVR สำหรับบันทึกวิดีโอจากกล้องยี่ห้อ Vstarcam ทุกรุ่นนะครับ ท่านใดที่ใช้เครื่องบันทึกรุ่นนี้อยู่ แล้วก็เชื่อมต่อออนไลน์ไว้สามารถที่จะดูวิดีโอแล้วก็ดูหน้าจอรวมถึงดาวน์โหลดวิดีโอใส่มือถือได้ เวลาที่เราดูกล้องย้อนหลังนะครับ จากเครื่องบันทึก NVR เราสามารถดาวน์โหลดวิดีโอได้ง่าย ๆ ให้คุณดาวน์โหลดตัวแอปนะครับ บน Apple Store หรือ Play Store ก็ได้นะครับ ชื่อว่า Easy Cloud ตัวนี้ซ้ายสุดนะครับ Easy Cloud นะ หลังจากที่เปิดเข้ามานะครับ กรณีที่ดาวน์โหลดใหม่จะต้องมีการล็อกอินก่อนนะ แต่ว่าผมใช้อยู่นะครับ ฉะนั้นก็สามารถเข้ามาแบบนี้ได้เลย หน้านี้เป็นโฆษณาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ จะมีให้ผ่านไปข้างบนตรงนี้นะครับ กดเข้าไป สำหรับคนที่ใช้เครื่องบันทึก NVR สามารถที่จะเพิ่มมาได้ง่าย ๆนะครับ ก็กดเครื่องหมายบวกเลย แล้วก็ล็อกอินด้วยรหัส Cloud ID ของคุณที่โชว์อยู่บนหน้าจอของเครื่องบันทึก NVR เวลาที่เราต่อจอนะครับ จะเห็นอยู่แล้ว ถ้าเกิดเครื่องออนไลน์เป็นสีเขียวคุณก็สามารถเพิ่มได้ ในการกดเครื่องหมายบวกนะครับ เขาจะให้สแกน ตัว QR code ที่โชว์อยู่นะ ผมเพิ่มมาแล้ว 2 ตัวนะครับ ผมมีเครื่องบันทึกอยู่ 2 เครื่อง เครื่องที่ 1 ด้านบนแล้วก็ด้านล่าง ผมจะเปิดโชว์ภาพสดตอนนี้นะครับ ตอนนี้ที่เป็นภาพสดดูเวลานะครับ เวลาวิ่งอยู่นะ ทุกกล้องที่เห็นอยู่ในหน้าจอนี้เวลาจะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ เราสามารถกดดูได้ ดับเบิลคลิกก็จะมีภาพขึ้นมาให้เห็น เป็นการมอนิเตอร์หน้าจอของเครื่องบันทึก NVR นั่นเองนะครับ แล้ว สามารถที่จะดูวิดีโอย้อนหลังได้ตามไอคอนนะครับ เล่นย้อนหลัง เลือกวันได้เลยนะครับ เลือกวันแล้วก็เลือกเวลา กำลังโหลดอยู่นะครับ มาแล้วนี่กลางคืนนะครับ ประมาณ 5 ทุ่มของวันที่ 3 เดือน 7 เวลาก็จะวิ่งไปเรื่อยๆเห็นไหมครับ วิ่งไปเรื่อยๆ เวลาเที่ยงคืน แล้วก็ สามารถที่จะย้อนหลังไปดูได้ตอน 3 ทุ่ม ย้อนหลังไปดูตอนบ่ายนะครับ 15 นาฬิกาประมาณบ่าย 3 โมงเนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าคุณใช้เครื่องบันทึก NVR อยู่วิดีโอมันถูกเก็บบันทึกไว้อยู่แล้วนะครับ คุณก็สามารถย้อนหลังได้ง่าย ๆ รวมทั้งสามารถควบคุมตรงนี้ได้นะครับ ควบคุมกล้องตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเลือกกล้องก่อนเป็นตัวนี้เล่นย้อนหลังนี่นะครับ กำลังโหลดอยู่นะ จะเป็นการเล่นย้อนหลังของวันที่ 5 เดือน 7 เวลา 8 โมงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวันที่ 2นี่กลางคืนนะครับ ถ้าเกิดเราจะเล่นย้อนหลังตอนเย็นนะครับ ประมาณบ่าย 4 โมง ของวันที่ 2 เดือน 7มาละเร็วด้วยนะ ถ้าเกิด network ในบ้านคุณเร็วดี ก็ไม่มีปัญหานะครับ เนื่องจากว่าตัวเครื่องบันทึกต่อแลนอยู่แล้ว อินเทอร์เน็ตเร็วก็ดูภายนอกได้อย่างเร็วนะครับ จริงๆผมดูข้ามบ้านเลยนะ ตอนนี้อยู่อีกที่หนึ่งเราก็ดูผ่านอินเทอร์เน็ตเพราะว่าแอปตัวนี้ผ่านคลาวด์นะครับ เราสามารถที่จะดาวน์โหลดได้มีปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ กดเข้าไปก็จะเห็นเป็นช็อตอยู่ ขึ้นอยู่กับว่าคุณบันทึกแบบไหน ตัวนี้ผมบันทึกเป็นทุกๆชั่วโมงนะครับ ไฟล์เนี่ยก็จะเป็นไฟล์ที่ความยาว 1 ชั่วโมงนะครับ เครื่องบันทึก NVR มีการบันทึกได้หลายโหมด ผมเป็นบันทึกโหมดตลอดเวลานะครับ เขาจะถูกแบ่งออกเป็นไฟล์ละชั่วโมงแบบนี้เราสามารถติ๊กเลือกนะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองกดเลือกแล้วก็ดาวน์โหลดนี้นะครับ ความคืบหน้าดาวน์โหลดกดดูได้เนี่ยครับประมาณนี้นะ ลองดูใกล้ๆนะครับ มีการ prepare กำลังรอดาวน์โหลดอยู่ ตรงนี้เราสามารถลบออกได้ ติ๊กติ๊กแล้วก็ลบนะครับ ก็เอาแอปตัวนี้มาฝากเผื่อใครอยากได้ความสะดวกในการโหลดวิดีโอเก็บลงบนมือถือนะครับ สามารถที่จะดูเครื่องบันทึก NVR ของเราได้ง่าย ๆ ปกติก็ไม่ค่อยได้ดูหรอกครับ แต่ว่าถ้าเกิดมีความจำเป็นจริง ๆ ตัวแอปบนมือถือก็ทำให้เราสะดวกมากขึ้นกว่าแอป iPhone เพราะว่าแอป iPhone นั้นก็ดูแค่กล้อง ดูสะดวกดูง่ายกล้องทุกตัวครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครมีเครื่องบันทึกก็แอป Easy Cloud ตัวนี้ก็เป็นทางเลือกอีกอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างดีนะ แล้วก็ทำงานสะดวกด้วย ผมแอดเครื่องบันทึก NVR ไว้ 2 เครื่องนะครับ บนและล่างสะดวกมากๆ มีเหตุการณ์เมื่อไหร่ก็ย้อนกลับไปดูได้ ทันทีทันใดไม่ต้องรอกลับบ้านนะครับ ก็มาสั้นๆประมาณนี้นะครับ เอาแอปดีๆมาฝาก เชื่อว่าหลายๆท่านก็ใช้งานอยู่ แต่ว่าหลายท่านที่ใช้เครื่องบันทึกอาจจะไม่ทราบก็เลยเอามาฝากเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดใครมีคำถามก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลย เดี๋ยวจะมาเสริมเพิ่มเติมให้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ